พี่พี่โฟกัสว่านะพี่ฟิล์มเนี่ยขี้งกมากๆเลยโฟกัสขอกินแค่เนี้ยดูแต่พี่ฟิล์มแม่โฟกัสขอกินแค่เนี้ย
พี่ขอชิมไม่ให้ชิมเลยอ่ะ
ฟิล์มนี่ขี้งกจริงๆเลยอ่ะ
ไงบอกว่าทีหลังอย่างงก
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
คนอยู่เต็มเลยเนี่ย เคฟเราจะปลอดภัยไหมเนี่ย ค่อยๆเข้าไปแล้วกัน
กลิ่นอะไรหอมๆอ่ะ กลิ่นเหมือนเคฟเลยอ่ะแล้วว่าแต่ใครกินเคฟไม่ดีเนี่ย เฮ้ย รู้แล้วใครกินเคฟไม่ดี พี่ฟิล์มดิ เฮ้ยเราว่านะเราลองขอพี่ฟิล์มกินสักนิดนึงดีกว่า พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มกินอะไรอะกินอะไรอะ
กินเคฟไงโฟกัส
เฮ้ยเออพี่ฟิล์มคือ โฟกัสขอกินนิดนึงได้ไหม
โอ้ยไม่เอาโฟกัสเพิ่งซื้อมาเนี่ย
นิดนึงไม่ได้นิดเดียวนิดเดียว
ไม่ได้มันกำลังอร่อยเลยเนี่ยถ้าการกินมันต้องหมดเร็วแน่เลย
เดี๋ยวอันนี้ได้ไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวนิดเดียวก็ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
โอ้อะไรเดี๋ยว พี่ฟิล์มดิขี้งกจริงๆเลย ไปกินก็ได้ไปเก็บต่อดีกว่า ขอเค้กกินนิดเดียวก็ไม่ได้เอาเป็นไรอ่ะ
ไป อืมอืม มาเลย
ขี้งกจริงๆเลย
โอ้ฟิล์มกินอะไรอ่ะ หอมดีอ่ะน่ากินอ่ะแบ่งกินบ้างดิ
โอ้ยเอาเอาไม่ได้พี่ตายผมนี่จะคุณตั้งใจนะพี่
เฮ้ยขอขอชิมหน่อยเดียวขอชิม
ไม่ได้ผมไม่อิ่มเลยพี่
โอ้ยออกไปก็เนี่ยยังทำงานไม่เสร็จเลยอ่ะ
มามาเป็นไรพี่ผมขอกินก่อนแล้วกัน
โอ้
ไม่แบ่งไม่แบ่งไม่แบ่ง
เอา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 
ไม่ไม่ไม่แบ่งโฟกัสด้วย
โอเคโอเคโอเค งกจริงๆเลยฟิล์มเนี่ย
กลิ่นอะไรอ่ะ อุ้ยหอมมากเลยการ การ
ฮะ
ได้กลิ่นอะไรไหม
ได้ได้กลิ่นได้กลิ่นตั้งแต่เมื่อกี้ละ
โอ้หอมมากเลยอ่ะ
หอมมากเลยอะแล้วหิวข้าวด้วยเรา
อุ้ยนั่นสิอืม
ลงท้อง
ได้กลิ่นจากข้างหลังอ่ะ
ใช่
ต้องน้องต้องกินอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
ใช่ไปดูน้องไปดูไหมไปดูไหม
ฟิล์ม
กินอะไรอ่ะ
ฟิล์มกินอะไรอ่ะ
อ๋อเปล่านะครับ
ฟิล์มกินอะไรอ่ะ
ใช่ไหมหอมมากเลยอ่ะ
หอมมากเลยอ่ะ
ยังหอมอ่ะ
จริง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยขอชิมหน่อยดิ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
เมื่อกี้ขอแบบนี้เลยก็ไม่ให้
ขอชิมหน่อย
ไม่ให้ไม่ให้โอ้โหก็หมดไปซื้อมาได้มา
<laughs> ห่วงมากเลยโอ้
ขี้งกมากเลยอ่ะเนี่ยนะเมื่อกี้หนูขอพี่ฟิล์มไปพี่ฟิล์มก็ไม่ให้อ่
ตั้งไกล
เออโฟกัสก็
ะ
ไม่ไม่ให้ใคร
ขอเหรอ
โฟกัสขอเนี่ยแค่เนี้ยยังไม่ให้เลย
เลย ไม่ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ใครเลย
งกไปเปล่าฟิล์ม
ใช่
โอ้
ไม่เอาไม่ให้ใครเลยถ้าเกิดอยากกินก็ไปซื้อกันเองเลย
เออแล้วว่าแต่พี่ฟิล์มซื้อมาจากร้านไหนอ่ะ
กินคนเดียว
ใช่ใช่ใช่
ไม่บอกด้วยเป็นไงล่ะ
เอ้า แค่ชื่อร้านก็ไม่บอก
ไม่บอก หาเอง
อะไรเนี่ย
เป็น <laughs> ไงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้พวกเรา
มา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 
อืมพี่พี่โฟกัสว่านะพี่ฟิล์มเนี่ยขี้งกมากๆเลยโฟกัสขอกินแค่เนี้ยหนูจ่ายพี่ฟิล์มแล้วโฟกัสขอกินแค่เนี้ย
ขนาดพี่ขอชิมยังไม่ให้ชิมเลยอ่
เออ
พี่ฟิล์มนี่ขี้งกจริงๆเลยอ่ะ
ะ เออใช่ขี้งกมากเลย
แต่มันก็น่ากินอยู่นะ
ใช่ไหม
กลิ่นหอมมากเลย
หอม
แต่ว่าโฟกัสรู้นะว่าพี่ฟิล์มอะซื้อเค้กมาจากที่ไหนเพราะว่าร้านเนี้ยโฟกัสซื้อประจำเลย
อ่ะ
เหรอ
จริงเหรอ งั้นโฟกัสว่านะเราอะไปซื้อเค้กมาเยอะๆเลยเอามากินยั่วพี่ฟิล์มไงพี่ฟิล์มไม่แบ่งเราก่อนอะ
อุ้ยกว่ากว่าเราจะมาน้องฟิล์มกินหมดพอดี
ไกลไหมเนี่ยไกลไหม
ความคิดดีอะโฟกัส
เออ ก็จากบ้านเราก็ไม่น่าไกลมากนะคะ
โอเคโอเคไปได้
ตรงหน้าโรงเรียนหนูแหละค่ะ
จัดไปงั้นนะ
โอเคไป
ใกล้ใกล้
ไปไปกันเถอะ
ไปเร็วไปรออะไรแล้วไป
เร็ว อ่ะปะไปแล้วนะพี่ฟิล์ม ไปดีกว่า เออไปดีกว่า
โอ้ยไปกันหมดแล้วทีนี้เราก็จะได้กินอย่างสบายใจไม่ต้องคอยห่วงว่าใครจะมาแย่งเรา อือหือ อือหือ อือหือ
ฝากพี่ๆตามโฟกัสมาเลย
ได้
ได้เลย
จริงๆนะ
โฟกัสมีอะไรให้ดูด้วยนะ
อะไรอ่ะ
จ้าดา โฟกัสนะไปเรียกพี่เขาเนี่ยมาที่บ้านเลยนะเพราะว่าเราไม่ต้องไปเดินไกลไง
โอ้ยเจ๋งไปเลย
นี่ แล้วมีอะไรบอกอย่างหนึ่งนะพวกพี่จะกินกี่ชิ้นก็ได้โฟกัสเลี้ยง โอ้โห ยอดไปเลยอะถ้าสมมติพี่ฟิล์มเดินมานะเราจะไม่ให้พี่ฟิล์มกินหรือว่าสั่งเลย
อ่าฮะ
โอ้ใช่
ใช่
เพราะพี่ฟิล์มอะงกกับเราก่อนไง
ใช่
โอ้โหใช่
พี่ฟิล์มไป
ใช่งกมาก
พี่ฟิล์มไปชิ้นเดียว
ใช่
เราคือ
เรามี
ทั้งรถเลยใช่ไหม
กี่ชิ้นก็ได้
ใช่ทั้งรถ
วันนี้สั่งได้เลยใช่ไหมสบายเลย
ได้ สั่งเลยสั่งเลย
โอเคโอเค
ป้าผมเอา
อุ้ยดูดิ
เอาอะไรดีเอาอะไรดี
เอาดิ
สั่งได้ทุกไส้เลยนะ
เอาเลยเอาหมดเลย
เอาอันนี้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 
โอ้
เยอะๆไปป่ะ
ว้าวชีสโฟกัสไม่กินเลย
มีชีสกับ ขอดูชีส
เออ
ชีสหนูเยอะมาก
เออ
โอ้น่ากินนะ
ชีสน่ากินมากเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้ก็น่ากิน
ยิ่ง ยิ่งท้องร้องใหญ่เลยได้ได้กินไง
เฮ้ยมันกระดาษมีอันนี้ด้วยคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เออเอานี้ได้ไหม มันคือหมูหยองไงหมูหยองหมูหยอง
มันอ๋อหมูหยอง ขอบคุณค่ะ
โอ้ยของโฟกัสได้แล้วอะ
อุ้ยได้ไปแล้ว อุ้ยได้ทำไม โอ้
<laughs>
หอมมากเลยอ่ะลองกินเลยนะลองกินเลยนะ
น่ากิน
เอาเดี๋ยวกินให้
<laughs>
โอ้ยโฟกัสไม่ขี้งกเนี่ย
เออเนี่ยเออใช่แบ่งได้เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวเราสั่งใหม่
มันเหมือนพี่ฟิล์ม
เฮ้ย
อืม
ใช่เราสั่งใหม่ได้
ใช่
นี่ไงได้อีกอันหนึ่งแล้วของใครได้อีกอันหนึ่งแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราสั่งใหม่ ผมไม่แว่ง
อ๋อนี่โอ้โหมิวก็น่ากินอ่ะ
อืม อร่อย
เอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
นี่นี่ไก่เสร็จแล้วไก่เสร็จแล้วนี่ไก่เสร็จแล้ว
อุ้ย
น่ากินทุกอันเลยอ่ะ
น่ากินมากใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พี่บอกว่าอะไรนะน่ากินกันทุกอันเลยใช่ไหมใช่แต่โฟกัสว่านะเราอะ
ใช่
ไม่ถูกเลย
สั่งชุดรถไปเลย
โอ้
จะได้กินกันว่า
<laughs>
รสไหนรสชาติไหนอร่อยสุดค่ะ
โอ้ได้หมดเลยนะ
อุ้ย
ใส่ได้ทุกรสชาติเลยเหรอ
โอ้สุดยอดอ่ะ
เลือกเลือกไม่ถูกเลย
ใช่เยอะเกินใช่ใช่
เยอะมาก ร้อนๆเลย
ไส้ทะลัก
อื้อหืออร่อยอร่อย
อร่อยสุดๆอร่อยมากเลยอ่ะ
หอมอ่ะ โอ้โห
เราสาหร่ายเยอะมากขอโทษขอโทษ
กินเร็วจังเลยอ่ะ อร่อยอร่อย
ชิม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 
กินหมดแล้วก็สั่งใหม่ได้
งานก็ไม่งกเลยอ่ะ อร่อยจริง
ถ้าเรากินหมดเราก็สั่งใหม่ได้ใช่ไหม
อืม ได้นะ
ใช่
อืมใช่
อืมเฮ้ยแกล้งแกล้งแกล้ง
อ๋อ ทำได้ทำได้
พี่เล่นเกมดีกว่า อืมลาลาลา เฮ้ย เฮ้ยกลิ่นอะไรอ่ะหอมมากเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยกลิ่นเหมือนมาจากหน้าบ้านเลยเนี่ย เฮ้ย น่ากินมากกลิ่นเหมือนเคฟเลยเฮ้ยเราว่าเราออกไปดูดีกว่า
อร่อยจัง
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยสุดอ่ะ
โอ้ยที่กินน้ำหอมมาจากรถเคฟเหรอเนี่ยมาได้ไงเนี่ยอุ้ยตังค์ไม่มีเลยอ่ะเฮ้ยโฟกัสมึงขอกินมั่งสิ
อะไรนะ
มึงขอกินมั่งได้ไหม
โห ที่ฟิล์มนะเป็นพี่ชายของโฟกัสใช่ไหม
โอ้ย
งั้น โฟกัสไม่ให้กินหรอก
ทำไมอ่ะ
โหจะให้กินได้ไงล่ะก็ไม่ฟิล์มอะนะงกโฟกัสพี่การพี่มิวก็งกตั้งแต่แรกแล้วไงโหถ้าพี่ฟิล์มไม่งกนะโฟกัสคงให้กินแบบพี่มิวพี่การไปแล้วแหละ
อืม อืมใช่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 
ใช่
อืมโหขอกินได้ไหมนะนะขอ กินหน่อย
no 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 ก็พี่ฟิล์มไม่อยากแบ่งโฟกัสตอนแรกดิใช่ไหมใช่ไหมใช่
อย่าไปใจอ่อนโฟกัสอย่าไปใจอ่อน
อร่อยมากเลยค่ะ
กลิ่นหอมด้วย
ถ้าพี่ฟิล์มอยาก
หอมหอม
โอ้ยอร่อยมากเลย
ถ้าพี่ฟิล์มอยากกินใช่ไหมพี่ฟิล์มก็ดูโฟกัสกินไปก่อนแล้วกันนะ
กินด้วยไม่ได้เหรอ พี่ตายขอกินหน่อยครับพี่ตาย
ได้เลยอะ
พี่ก้าวขอกินหน่อยพี่มิวขอกินหน่อยโอ้ยตังค์ไม่ได้มุกมาเลยเนี่ย ทำไงดีอ่ะไม่น่ากินอกเลยเราอะ ทำไมเรา
อร่อยจริงนะฟิล์ม อร่อยมากเลย
จอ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  เป็นไรไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โทษนะโฟกัสเมื่อกี้จะตรงไหนมันจะถือให้ โอ้
นี่ มีสาหร่ายด้วย
พี่ไม่ได้กิน
ไงบอกว่าทีหลังอย่างงกพี่
ใช่อร่อยจริง
สั่งอีกอันไหมสั่งอีกอันไหม
สั่งอีกไหมสั่งอีกไหม
เฮ้ยสั่งไหมผมด้วย
ไม่ไม่ไม่ กินอะไรกินอีกดิ
กินเนี่ย
อะไรเนี่ย
สั่งแล้วกันเลย
อันเนาะ ดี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 
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน